สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้แนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำการปราบเชื้อราที่ต้นพืชไม่ว่าจะเป็นราดำราสนิมราน้ำค้างรวมทั้งเชื้อราที่อยู่ใต้ดินตอนนี้ย่างเข้าหน้าฝนแล้วนะครับเชื้อราจะขยายวงกว้างและทำลายต้นพืชเป็นวงกว้างเลยนะครับในวันนี้ผมจะมาแนะนำสิ่งนี้กันนะครับในการปราบเชื้อราทุกชนิดช่วยให้ต้นพืชปลอดภัยในหน้าฝนนะครับคือเกลือแกงเกลือแกงมีฤทธิ์ในการปราบเชื้อราได้ทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นราดำราสนิมราน้ำค้างและเชื้อราที่อยู่ใต้ดินกำจัดได้ด้วยเกลือแกงเดี๋ยวตามไปดูวิธีการใช้เกลือแกงปราบเชื้อรากันได้นะครับ เกลือแกงทุกชนิดมีฤทธิ์ในการปราบเชื้อราที่ต้นพืชแบบได้ผลดีในวันนี้เราจะมาใช้เกลือแกงร่วมกับน้ำเปล่าประมาณห้าลิตรนะครับและใช้เกลือแกงประมาณแค่หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นครับ ใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับ ในการใช้เกลือแกงเราจะใช้วิธีการลดลาดไปที่ต้นพืชนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับน้ำเปล่าเพิ่มในบัวรดน้ำกันนะครับ เชื้อราทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นราดำราสนิมราน้ำค้างและเชื้อราขาวๆนะครับที่อยู่ใต้ดินทำลายต้นพืชของเราให้เฉาตายได้และเกิดกับพืชได้ทุกชนิดเลยนะครับในการใช้เกลือแกงผสมน้ำในการลดลาดไปที่ต้นพืชเราจะใช้ทุกๆหนึ่งเดือนนะครับจะช่วยต้นพืชเราปลอดภัยในหน้าฝนจากเชื้อราทุกชนิดเลยครับ และในการลดลาดนะครับเราจะลดลาดตอนช่วงเช้าจะดีที่สุดเลยครับและในการใช้เกลือแกงนะครับผสมน้ำสำหรับการปราบเชื้อราที่ต้นพืชเราจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะว่าเกลืออาจจะทำให้ดินเค็มได้ครับ เกลือแกงผสมน้ำปราบเชื้อราที่ต้นพืชใช้ได้กับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นดอกไม้ประดับสวยๆแบบนี้ก็ใช้ได้ครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองด้วยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับใช้เกลือแกงลดลาดเพื่อกำจัดเชื้อราทุกชนิดที่ต้นพืชใช้ได้เลยครับมีประโยชน์แน่นอนเลยครับ พืชที่อยู่ในกระถางถ้าเป็นเชื้อราเข้าทำลายแบบนี้เห็นไหมครับ ใบแห้งใบเหลืองใบหงิกใบงอและเชื้อราที่อยู่ใต้ดินนะครับเราใช้เกลือผสมน้ำลดราดได้แบบนี้เลยครับถ้าเราใช้เป็นประจำต้นพืชของเราจะไม่มีเชื้อรามาเข้าทำลายเลยครับ ต้นพืชอย่างต้นพริกเมื่อใบหล่นโดนเชื้อราเข้าทำลายนะครับเราลองใช้เกลือแกงผสมน้ำลดราดอยู่เป็นประจำทุกๆหนึ่งเดือนต้นพริกและต้นพืชทุกชนิดจะปลอดภัยในหน้าฝนจากการโดนเชื้อราเข้าทำลายได้ดีเลยครับ และเมื่อเราปราบเชื้อราจนได้ผลดีแล้วต้นพืชของเราจะติดดอกและออกผลอยู่เป็นประจำแบบนี้เลยครับแต่ในการปราบเชื้อราเราก็อย่าหยุดนะครับทุกๆหนึ่งเดือนเราจะใช้เกลือแกงผสมน้ำลดราดไปที่ต้นพืชแบบนี้เลยครับและคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการปราบเชื้อราที่ต้นพืชไม่ว่าจะเป็นราดำราสนิมราน้ำค้างรวมทั้งเชื้อราที่อยู่ใต้ดินลองใช้เกลือแกงผสมน้ำลดราดอยู่เป็นประจำนะครับต้นพืชของเราจะงามได้แบบนี้ไม่โดนเชื้อราเข้าทำลายเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับการปราบเชื้อราด้วยเกลือแกงผสมน้ำนะครับใช้ได้ดีแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการใช้เกลือแกงผสมน้ำใช้เป็นประจำไม่มีเชื้อรามารบกวนที่ต้นพืชอีกต่อไปเลยครับ